นี่ไหม้ไปเราว่ารอบนี้ โอ้โหขนมปังน่าทานมากเลย
ทานสลัดค่ะ สีสันสวยงาม
ชอบแดงไปแต่มุกดาชอบแบบนี้ It's okay.
Exclusively for Steak Lover มาแล้วมาอีกทานอร่อยจนอยากขอซื้อแฟรนไชส์อยู่อเมริกาอาหารอเมริกันที่ถูกใจเรามาก ทานได้บ่อยก็คือสเต็กค่ะ ที่นี่เนื้อเขาจะดีมาก คัดสรรพรีเมียม เลี้ยงแบบธรรมชาติ เราก็เริ่มเรียนรู้และชินกับธรรมเนียมของการทาน เสิร์ฟการบริการของที่ USA บ้างแล้วนะคะ เช่นประสบการณ์ที่ไทย เวลาเราออเดอร์สเต็กนะคะ ก็จะมาเป็นเซต เป็นเนื้อสเต็ก สลัด ขนมปัง มันฝรั่ง ทานทีเดียว แต่ที่นี่จะเริ่มเสิร์ฟด้วยขนมปังเนยค่ะ แล้วก็จากนั้นจะเป็นสลัดทานคู่กับน้ำสลัดที่เราชอบ All you can eat ออเดอร์ได้ไม่อั้น ทานไม่ได้ไม่อั้นเลยค่ะ ราคาก็จะรวมอยู่ในเนื้อสเต็กแล้ว การออเดอร์ของระดับความสุกของเนื้อที่นี่ก็จะจริงจังมากนะคะ How is done เราต้องรู้ว่าเราชอบระดับไหนค่ะ อย่างวันนี้ออเดอร์ก็จะแบบแดงไปจานหนึ่งเป็น medium rare จานหนึ่งก็เอาซะไหม้เลยค่ะ Well done ขมปี๋ very bitter ทำให้เรารู้แล้วว่าครั้งหน้าเราจะออเดอร์แบบ medium well ค่ะ